สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Good to see you again. How are you? How was the flight in? Good? Hotel good? How about Chiang Mai hospitality?
ด้านนี้ด้วยครับ
Exceptional, right? Good.
นายกครับด้านนี้ด้วยครับ
สวัสดีครับ Deputy Minister of Finance. Please be chair. Pleased to meet you. สวัสดีครับ Governor? The Governor of Bangkok?
ได้ครับ
เชิญครับพี่ครับเชิญครับ
โชคดีว่ะโชคดีแล้วโชคดีว่ะ
Big brother to me for time for introducing. And uh, we had a meeting last week. I think you must be impressed by the speed in which we move and the level of seriousness.
Sites yesterday.
You toured the site?
The, in terms of the, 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 the view and the promotion of
We went and uh, the governor need to check whether that's possible or not. แต่เรื่องของของประชาชนเรื่องของพื้นที่ว่าเขาตกลงว่ายังไงมันก็มีส่วนเหมือนกันครับ
Yeah, and I think Formula E will have to also consult with us in terms of which one, because
Kilometer, two point seven. Oh, that's probably about, right? Yeah. Give or take a little bit, it's fine.
ที่ได้รับรางวัล Zero Waste คือหมู่บ้านปลอดขยะครับเราบริหารจัดการขยะ เพราะว่าเราได้ทำในส่วนของคำว่าบวรนะครับบ้านวัดและก็ราชการ
เป็นตู้บิณฑบาต
อันนี้บิณฑบาตรถรถ บิณฑบาตตอนเช้า จะไม่ใส่พลาสติก
ให้ช่างภาพพวกมึงถอยมานี่ก่อนนะเนี่ยเขาจะมอบอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไฮไลท์อยู่นี่
ได้ปะ
ท่านนายกครับ
นายกครับ ครับ
ติดตามภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีในการพบปะพี่น้องประชาชนในจังหวัดลำพูน
ขออนุญาตนะครับ
โลภะมินิปิยมังจาปาทัง ยังไงแล้วเนี่ยท่านนายกมาถึงนี่นะ ผมจะฝากอีกอย่าง เนี่ย ตรงปากทางที่จะเข้า ขอบใจมาก ฝ่ายนายกอยู่
ช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ปลัดกระทรวงทรัพยากรนะด้วยนะคะ สวัสดีเจ้า สวัสดีท่านนายกรัฐมนตรีเจ้า
ที่มีขนาดที่เล็กที่สุด ในภาคเหนือ แต่จุดแข็งของลำพูน นะครับมี หลากหลายนะครับ เราเป็นประชากรต่อคนต่อปี สองแสนสองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาท ถือได้ว่าสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของผ้าไหมยกดอก ซึ่งเป็นสิ่งระหก เป็นมูลค่า ห้าพันสามร้อย ล้านบาท ซึ่งหมู่บ้านดอนหลวงแห่งนี้ ถือได้ว่าเป็นแหล่งผลิตนับร้อยปี โดยในแต่ละปีจะมีการจัดงานแต่งสีอวดลายผ้าฝ้ายดอนหลวง
ครับสวัสดีพี่น้องชาวลำพูนทุกท่านครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ได้ผมไม่ได้มาเยือนวันนี้เพราะว่าในช่วงเลือกตั้งก็ไม่ได้มาเลย วันนี้เข้ามาเป็นรัฐบาลได้หกเดือนกว่าแล้วนะครับก็ ดีใจครับที่ได้มาเยือนจังหวัดลำพูนวันนี้ เมื่อกี้ฟังท่านผู้ว่ารายงานไปนะครับก็มีเรื่องดีๆหลายเรื่องสำหรับจังหวัดลำพูนไม่ว่าเป็นเรื่องจังหวัดสะอาดห้าปีซ้อนซึ่งไม่เคยมีมาก่อนเลยก็ จริงๆแล้วก็ต้องยกความดีความชอบนี้กับพี่น้องประชาชนชาวลำพูนทุกคนที่มีจิตใต้สำนึกที่ดีนะครับทำให้เป็นเมืองที่สะอาดได้รับการยอมรับมาห้าปีซ้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องของรายได้ต่อหัวหรือ จี พี พี เนี่ยที่จังหวัดลำพูนมีสูงที่สุดนะครับเน้นสูงที่สุดในจังหวัดภาคเหนือสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ย ไม่ได้มาด้วยความบังเอิญนะครับการที่เรามี การที่เรามีจังหวัดที่สะอาดการที่เรามีพืชผลที่ดีการที่เรามีแหล่งท่องเที่ยวที่ดีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ลำไยเนี่ยลำพูนลำไยเนี่ยก็ผมก็ตระหนักดีนะครับว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุด ของจังหวัดลำพูน นะครับถ้าเกิดฝนดี นะครับถ้าเกิดผลิตผลออกมาดีแล้วก็มีการสู่สถานการตลาดที่ชัดเจนเนี่ยผมเชื่อว่ารายได้ของพี่น้องก็จะสูงขึ้น รัฐบาลนี้โดยท่านสสลำพูนเนี่ยก็ได้ผลักดันเรื่องพรบ ของลำไย ยุทธศาสตร์ลำไยนะครับเข้าสู่สภาแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงการดำเนินการอยู่ซึ่งก็จะทำให้ เศรษฐกิจของจังหวัดลำพูนโดยเฉพาะอย่างยิ่งลำไยนี่มีความเข้มแข็งนะครับแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นทำให้พี่น้องน่าจะมีรายได้มากยิ่งขึ้นเมื่อกี้ก็มีโอกาสได้ชิมมะม่วงนะครับซึ่งก็มีรสชาติดีผมก็เดี๋ยวจะฝากกระทรวงพาณิชย์ไปว่าขอให้เปิดตลาดที่ต่างประเทศหน่อยนะครับเพราะดูจากขนาดแล้วเนี่ยดูจากลักษณะแล้วเนี่ยน่าจะมีความช้ำได้ยากเพราะนั้นเรื่องของการที่จะมีการ ขนส่งไปเนี่ยก็น่าที่จะเป็นประโยชน์ กับพี่น้องแล้วก็ไม่มีมีรอยช้ำทำให้ไปถึงปลายทางแล้วสามารถสามารถขายได้ดีด้วยนะครับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าทางจังหวัดลำพูนสามารถทำได้ดีอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ การที่ เรามีสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือที่เรารวมตัวกันอย่างหนาแน่นนะผู้ว่าราชการจังหวัดทำงานด้วยกันอย่างเข้มแข็งนะครับและก็แข็งแรงทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูนจังหวัดลำปางพะเยาเชียงรายนะครับจังหวัดภาคเหนืออีกหลายๆจังหวัดเนี่ยก็จะรวมตัวกันแล้วก็กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เป็น เขตหลักนะครับถึงแม้เชียงใหม่จะเป็นเมืองหลักแต่ลำพูนก็เป็นเมืองรองและสามารถยกขึ้นไปเป็นเมืองหลักได้ด้วยนะครับวันนี้ทางท่านรัฐมนตรี นะครับว่าการกระทรวงคมนาคมก็อยู่ที่นี่ด้วยนะครับเรื่องของการขยายสนามบินล้านนานะครับซึ่งตั้งอยู่บนจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่มาลำพูนเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะเป็นการลงทุนทางด้านเมกะโปรเจกต์ซึ่งใหญ่ทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจของภาคเหนือสิบเจ็ดจังหวัดได้ดีนะครับพูดถึงเรื่องดีๆแล้วก็ต้องพูดถึงเรื่องที่เรายังต้องทำงานกันอีกต่อนะครับเรื่องของปัญหายาเสพติดเป็นเรื่องใหญ่นะครับเมื่อกี้ก็ได้มีการฟังบรรยายสรุปแล้วก็ยังเป็นปัญหาอยู่แต่ก็ดีใจที่ทางท่านผู้ว่าแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ทำงานอย่างต่อเนื่อง เรื่องของหนี้นอกระบบเนี่ยผมยืนยันนะครับว่าเป็นต้นเหตุของความหายนะของประเทศ นะครับดูจากตัวเลขที่จังหวัดลำพูนทำมาได้แล้วก็ต้องขอเรียนว่ายังต่ำ นะครับก็ต้องฝากท่านผู้ว่าด้วยท่านทำดีแล้วหลายอย่างแต่ว่าเรื่องของหนี้นอกระบบเรื่องของการจัดตั้ง ตลาดนัดหนี้นอกระบบขึ้นมาเนี่ยผมอยากให้ทางอำเภอทางผู้กำกับที่จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยร่วมกันทำงานเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นวันนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังซึ่งก็เป็นคนเหนือด้วยก็มาผมเชื่อว่าท่านเข้าใจและเห็นใจถึงปัญหาของหนี้นอกระบบตรงนี้อย่างมากนะครับก็ฝากด้วยว่าขอให้ทำให้เข้มแข็งขึ้นอีกเข้าใจว่ามีภารกิจเยอะแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเป็น เป็นตัวร้ายที่กัดกร่อนสังคมไทยมาอย่างยาวนานมากและเป็นสารตั้งต้นของ ภัยพิบัติอีกหลายๆอย่างไม่ว่าเป็นเรื่องของยาเสพติดไม่ว่าเป็นการเรื่องอาชญากรรมนะครับเรื่องนี้ก็ขอให้เป็นเรื่องที่ที่ทาง ที่ทางฝ่ายทางการควรจะให้ความสำคัญอย่างมากนะครับวันนี้ก็ดีใจครับได้มีใส่เสื้อผ้าฝ้ายของจังหวัดลำพูนนะครับซึ่งเป็นแหล่งผลิตฝ้ายที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็มีการได้พระราชทานลาย ลาย ลายขอมาจาก เจ้าฟ้าสิริวัณวลีด้วยซึ่งท่านก็คงให้ความเมตตานะครับทำให้เราสามารถมีลายผ้าสวยๆที่ให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคน ได้ใส่ หน้าที่ผมเองเนี่ยผมเดินทางไปต่างประเทศมาเนี่ยผมก็พยายามที่จะผลักดันสินค้าไทยจากทุกๆภูมิภาคจากทุกๆจังหวัดที่ไป นะครับ วันนี้เดี๋ยวตอนบ่ายก็จะไปเดินที่เซ็นทรัลที่เชียงใหม่นะครับไปช่วยโปรโมทผ้าพื้นเมืองด้วย นะครับตรงนี้ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะให้ความสำคัญแล้วก็ ให้สั่งการไปที่กระทรวงพาณิชย์แล้วว่าให้และและกระทรวงมหาดไทยให้มีการพัฒนาผ้าเหล่านี้ออกมาแล้วก็เจาะหาตลาดใหม่ๆมาอีกด้วยนะครับ ก็ดีใจนะครับยืนยันนะครับว่าก็ขอโทษที่ไม่ได้มาเร็วกว่านี้แต่ว่าก็ ช้าก็ยังดีกว่าไม่มานะครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากพี่น้องข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทุกท่านครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินนะคะ
ครับ ครับ ยายแข็งแรงนะ ครับ ครับเชิญครับ ขอบคุณครับเชิญครับ สวัสดีครับชาวครับ โอ้โหนี่ใส่ชุดหล่อเลย ผมจำไม่ได้เลย โอ้โห ครับไม่เป็นไรครับครับ ครับไม่เป็นไรครับ นี่ครับครับ สวัสดีครับได้ครับเชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ วันนี้ ซื้อมาเลยนะไม่ใช่วางขาย คือไม่ใช่ฝากขายนะซื้อมาเลย ไม่ใช่กินกินแล้ว เจ้าฟ้าสิริวัลีทรงเป็นของโลก นะครับ
บอลเงียบเลยนะบอล
เรียบร้อยไหมครับ
แขกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะไปไปตรงนี้ต่อนะคะ ขออนุญาตนะคะระวังลูกค้าด้วยนะคะ
โอเค
你好。
Sorry, sorry. เมื่อกี้จากลำพูนก็มี
ตรงกลางนะคะตรงนี้นะคะ เสื้อสองสามตรงกลางนะคะยิ้มไปเลยค่ะ
ประชาสัมพันธ์เสื้อกั๊กนะครับผม นั่นแหละครับ มาอยู่ตรงนี้ด้วยกันไหมครับ ไอเดินมาเลยไอ
เสื้อลายสก๊อต เสื้อเหลืองเดินตาม
นะคะรวมถึงทางผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่ มีคุณสุริยะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กำลังบรรยายถึงการพัฒนาคลองแม่ข่าตอนนี้ นะคะที่นี่หลังจากที่มีการ พัฒนา
ลงหน่อยครับ โอเค
ที่เหลือที่เหลือถอยไม่ดีอยู่
นี่นางตานีกับนางตะเคียน มั่วแล้วมั่ว
ต้องตกแล้ว ด้วยนะ
ไต้หวัน จากไต้หวันนะครับเนี่ยจากไต้หวันนะแต่ที่ไทยนะ
ฟงฟงได้ป่ะฟงได้ได้
ขอให้พี่บอล
ครับ ท่านนายกครับทางนี้ครับท่านนายกครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับ